อะไรเอ่ย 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 นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นสูงมากกว่า บิตคอยน์ หุ้น Tesla และ delta รวมกันเสียอีกนะครับ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนะครับว่าอะไรที่ตอนนี้ราคามันดีดขึ้นสูงสุดเลยครับ นี่ก็คือช่อง The Master Six Channel นะครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เนื่องจากเป็นรายการนะครับ ข่าว เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในตอนเช้านะครับ เราก็จะติดตามเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจในโลกยุคดิจิทัล และวันนี้นะครับเรามาเจอเรื่องเกี่ยวกับว่า อะไรเอ่ยนะครับ ที่ราคาดีดขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่หุ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่หุ้น แต่เป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่บ่งบอกถึงกระแสในโลกยุคดิจิตอลอย่างแน่นอน ขอบคุณข้อความจากทันโลกกับ Trader เค พี นะครับ ที่ให้ข้อมูลนี้ ในแอปพลิเคชันของ Blockdit ได้บอกถึงในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาราคาสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้น Tesla หุ้นนะครับ ดีดไปบวกถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์บวกถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ delta บวก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสามอย่างราคาบวก สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีประเทศหนึ่งนะครับ ก็คือญี่ปุ่น ทำไมถึงเป็นญี่ปุ่นนะครับ เราไปดูสาเหตุนี้กัน เขาบอกว่าค่าไฟญี่ปุ่นเนี่ยบวกเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเดือนเดียวนะครับ วิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตครั้งที่ใหญ่มากนะครับ ของประเทศญี่ปุ่น เป็นวิกฤตไฟฟ้าขาดแคลนในญี่ปุ่น มันเกิดอะไรขึ้น และไม่ใช่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ เกิดขึ้นที่จีนด้วยนะครับ ประเทศจีนก็เกิดนะครับ เนื่องจากไปแบนออสเตรเลียนะครับ ทำให้ ถ่านหินนะครับที่จีนเนี่ย ผลิตออกมาไม่ทันนะครับ หรือใช้ออกมาไม่ทันนะครับเมืองใหญ่ๆหลายเมืองนะครับตอนระยะเวลาประมาณสักตอนกลางคืน สักประมาณสักสองทุ่มสามทุ่ม ดับทั้งเมือง วิกฤตนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่านะครับวิกฤตไฟฟ้าในญี่ปุ่นเนี่ยส่งผลให้ราคาไฟฟ้าเนี่ยครับ สปอตนะครับหรือ เอส พี โอ ที นะครับ ปรับสูงขึ้นเป็น สิบสาม เท่าจากราคาปกติ ราคาไฟฟ้าปรับขึ้นแบบจรวดนะครับตั้งขึ้นเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดราคาไฟฟ้าญี่ปุ่นขึ้นไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนนะครับต่อกิโลวัตต์ทั้งที่เมื่อต้นเดือนที่แล้วยังต่ำกว่า สิบ เยนกิโลวัตต์ด้วยซ้ำ เหตุผลหลักๆนะครับมาจากอากาศหนาวเย็น ต่อเนื่องในทวีปเอเชียเหนือ ทำให้ความต้องการไฟฟ้าสูงขึ้นเพื่อทำความอบอุ่นให้กับที่อยู่อาศัย จนทำให้ขาดสต็อกนะครับเกี่ยวกับพวกถ่านหินนะหรือ แอล เอ็น จี นะครับในประเทศญี่ปุ่นปรับลดอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เขาก็อธิบายนะครับว่าสต็อก แอล เอ็น จี เนี่ย ในประเทศญี่ปุ่นลดลงอย่างรวดเร็วอาจจะไม่เพียงพอถ้าสภาพอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องในเดือนมกรานี้ส่งผลให้ผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ในญี่ปุ่นจำเป็นต้องลดกำลังการผลิตไฟฟ้าเพื่อรักษาระดับสต็อกให้เพียงพอก่อนที่เรือ แอล เอ็น จี ลำถัดไปจะเข้ามา ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สังคมคนแก่นะครับ ถ้า ไฟไม่พอ จะมีคน ที่ต้องเสียชีวิตอีกมากเท่าไหร่ ประเมินค่าไม่ได้นะครับคนแก่ถ้าเกิดหนาวเย็นทนอากาศ หนาวเย็นไม่ได้ในญี่ปุ่น จะ เกิดอะไรขึ้น ในนี้นะครับเขาบอกถึงความกังวลเรื่อง แอล เอ็น จี จะไม่มีเพียงพอนะครับ Supply Shortage นะครับไม่มีไม่เพียงพอในระยะสั้นเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไม่เพียงแต่เกิดในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ยังลุกลามไปในอีกหลายประเทศในเอเชีย เช่นไชน่าจีนเกาหลีใต้จนทำให้เกิดการแย่งการกระตุ้นการอุปทาน แอล เอ็น จี จนราคา แอล เอ็น จี เจ เค เอ็ม นะครับ ราคาอ้างอิงในเอเชีย ปรับไปมากกว่า ยี่สิบ เหรียญสหรัฐนะครับ ล้าน บี ที ยู ทำสถิติสถิติสูงสุดในรอบ หก ปีที่ผ่านมา ทั้งที่ราคา แอล เอ็น จี เฉลี่ย ของปี สองพันยี่สิบ จะอยู่ประมาณ หกจุดสาม เหรียญสหรัฐนะครับ ต่อล้าน บี ที ยู เท่านั้นเอง สถานการณ์ไฟฟ้านะครับ ประเทศจีน ซี เอ็น เองก็กังวลเช่นกันนะครับ อุณหภูมิปักกิ่งติดลบแปดองศาเมื่อวันอังคารและคาดการณ์ว่าจะลบถึง สิบสอง องศาในวันพุธนะครับ และก็จากการรายงานสภาพอากาศทางรัฐบาลท้องถิ่นของจีน ถึงขึ้น นะครับ ต้องขอให้ทั้งโรงงานและสถานประกอบการลดการใช้ไฟฟ้าเพื่อให้ยังมีไฟฟ้าแบ่งปันเพียงพอต่อประชาชนให้รอดผ่านพ้นหน้าหนาวไปได้ ด้วยราคา แอล เอ็น จี เอส พี โอ ที นะครับ ในเอเชียสูง เป็นประวัติการณ์นะครับ แบบนี้ทำให้ประเทศผู้ผลิต แอล เอ็น จี นะครับ ได้ประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะ ผู้ผลิตใน แอล เอ็น จี ในสหรัฐนะครับ ยู เอส โดยราคาต่อการขนส่งได้ ถูกประมูลไปในราคา สิบแปด เหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู เพิ่มขึ้นจาก สอง เหรียญสหรัฐล้าน บี ที ยู เมื่อ หก เดือนก่อนนะครับ แม้ว่าราคา Spot แอล เอ็น จี นะครับ ในตลาดโลก จะผันผวน ในไทยนะครับ แต่ผู้ใช้ก็าซธรรมชาติในประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบจากราคา Spot แอล เอ็น จี ที่ปรับสูงขึ้น เนื่องจาก ทางปตท.มีการจัดหา แอล เอ็น จี นะครับ ส่วนใหญ่ด้วยสัญญาระยะยาว ซึ่งปัจจุบันมีราคาเฉลี่ยเพียง เจ็ด เหรียญสหรัฐต่อ บี ที ยู ทำให้ไม่มีผลกระทบ เหมือนประเทศอื่นๆ ขนาดนี้ ก็เป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับ ที่ เรามีสัญญานะครับ ระยะยาว เกี่ยวกับ Spot แอล เอ็น จี นะครับ คือก็าซธรรมชาติ ถ่านหินต่างๆนะครับ ที่จะช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า และพี่น้องลองคิดดูสิว่าครับ ทำไมผมถึงยกบทความนี้ขึ้นมา การขาดแคลนนะครับ ถ่านหินและก็าซธรรมชาตินี้ เป็นเครื่องเตือนใจอะไรครับ ทิ้งไว้ตอนท้ายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับก็าซธรรมชาติที่ ไม่ได้มีการจัด แผนมากพอ นะครับ และข้อสรุปอันนี้มาจาก ความคิดเห็นของผมเอง ไม่มีข้อมูลอ้างอิงใดๆนะครับ ส่วนหนึ่งคือ ประเทศจีนนะครับ ในเอเชียของเราเร่ง การ ใช้พลังงานไฟฟ้ามากเกินไป ไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้านะครับ และรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นอย่าง Tesla และบริษัทในจีนนะครับที่กำลังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และผมบอกได้ว่าตอนนี้นะครับราคาเกี่ยวกับพลังงาน สะอาดพวกไฟฟ้าเนี่ย เกี่ยวกับหุ้นพวกนี้ ราคาขึ้นอย่างมากเลยนะครับ คนต้องการซื้ออย่างมากทำให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้น การจัดสรรงบประมาณของรัฐก็จะมีผลนะครับทำให้ประเทศอื่นๆในเอเชียแถบประเทศจีนมีปัญหา การใช้พลังงานที่มากขึ้นนะครับและโน้มเอียงไปทาง พลังงานไฟฟ้า ผมว่าจะเกิดผลเสียแน่นอน และผมคิดว่า Tesla นะครับ ที่จะเข้ามาเป็นกระแสในโลกอนาคต และพลังงานสะอาดพลังงานไฟฟ้าที่จะเข้ามาแทนพลังงานฟอสซิล มันจำเป็นไหมนะครับที่จะต้องเอียงไปทางพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว โดยที่จีนนะครับอาจระบบการเมืองเขาอาจจะไม่ต้องการจะพึ่งสหรัฐอเมริกานะครับ แต่เอาอย่างว่านะครับ ทุกอย่างในโลกมันมีสองด้านนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับโตโยต้าแล้วนะครับว่าระยะยาวนะครับเขาจะชนะอีลอน มัสก์อย่างแน่นอนในเรื่องรถอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าเขาทำทั้งไฟฟ้าและพลังงานน้ำมันสองอย่าง two in one ในรถคันเดียว เพื่อ ลดความเสี่ยงนะครับกับปัญหาทรัพยากรที่ขาดแคลนเกิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และผมบอกได้ตามความรู้ตามความเข้าใจของผมในตอนนี้นะครับเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าที่ขาดแคลนเนื่องจากประเทศ ทางประเทศจีนนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย มากเกินไป นะครับและใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกินขอบเขตและเกินขีดจำกัด จนต้องรับ จากประเทศอื่นอย่างออสเตรเลียและอเมริกาเข้ามา นี่แหละครับคือปัญหาว่า ในอนาคต อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็น เบอร์หนึ่งตลอดไปหรือไม่ และพลังงานไฟฟ้าเราจะแก้ไขอย่างไร ถ้าเรามีพลังงานไฟฟ้ามีพลังงานฟอสซิล เราจะจัดสรรความเสี่ยง เหล่านี้ได้ยังไงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่า ถ้าใช้อย่างหนึ่งมากเกินไปนะครับ มันก็จะเกินขีดจำกัด นะครับ ที่จะจัดสรรและใช้พลังงานเหล่านี้ในประเทศ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะอยู่ข้างจีนหรืออยู่ข้างอเมริกานะครับ ในด้านทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ แต่ผมกำลังบอกในคลิปนี้ว่าการจัดสรรพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราต้องดูให้ดีนะครับ และ ไม่เอียงกระเทเล่นะครับ หรือไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่งมากไป ถ้าพลังงานฟอสซิลหรือพลังงานน้ำมัน เราต้องไม่เอียงไปทางนั้นมากไป กระแสไฟฟ้านะครับ หรือรถพลังงานไฟฟ้าเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้หุ้น Tesla นะครับ ดีดขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะครับ และ กระแสของโลกนะครับ พยายาม สนับสนุนบอกว่านี่คือพลังงานสะอาด นี่คือพลังงานทางเลือกใหม่นะครับ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ลงทุน ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้องจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับ และท่านเป็นคนที่ ต้องอยู่กับ ความเปลี่ยนแปลงอันนี้นะครับ ครั้งใหญ่ แล้วท่านจะอยู่อย่างไร และท่านจะจัดสรรความเสี่ยงเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ และจะอยู่ฝั่งไหน ถ้าท่านอยู่ฝั่งจีนมากไป ไม่มีอะไรดีแน่นอนนะครับ หรือพลังอยู่ในฝั่งของพลังงานไฟฟ้าพลังงานทางเลือกมากไปก็ไม่ได้ดีแน่นอน ถ้าท่านอยู่ฝั่งพลังงานฟอสซิลไปนะมากไปก็ไม่ดีแน่นอน นั้นจัดสรรเอาเองนะครับ ในโลกของอนาคตมันมีกระแสอย่างนี้แหละครับ เข้ามาอย่างรวดเร็ว และพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง การลงทุนนะครับ และจำนวนเงินมหาศาลที่จะไหลเข้าไปในอุตสาหกรรมประเภทหนึ่งนะครับ อย่าตามมากไปนะครับ ให้เรา มองดูด้วยระยะเวลาว่า ความเสี่ยงมันเป็นยังไงอย่างแน่นอนนะครับ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรที่เราจะเกิดในอนาคต เราจะตอบรับ Tesla อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อันนี้ก็น่าคิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝาก คนดูนะครับ หรือว่าผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ ก็ผมมีคำถามสุดท้ายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัญหา การขาดแคลนไฟฟ้าในญี่ปุ่นในจีนเกาหลีใต้เกิดขึ้นนะครับ เมืองแทบจะดับทั้งเมืองนะครับ ไฟฟ้าไม่มีเพียงพอ และสิ่งเหล่านี้ ท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ทุกเช้า วัน จันทร์ถึงวันเสาร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ